สวัสดีครับ มาเบิ่งอีกัวน่าเลยครับ มันมาจั่งใดบ่นี่ มาอีกแล้ว โอ้ บักใหญ่เลย ตัวใหญ่แท้ มันมาจั่งใดล่ะนี่ ทั้งลูกทั้งแม่มันมาบักหลายเลยครับ อันนี้ตัวที่เป็นตัวเถิกเลยครับนี่ บ่มีย้านคน เปลี่ยนสีแล้ว โอ้ มาหลายคัก บ่ได้เลี้ยงเลยครับ มันมาจั่งใดบุ หลายคัก โอ้ แนมหน้า ตัวใหญ่ มันลงน้ำ หายแวบ <laughs> คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ